จักรยานไทเทเนียม โย่โย่วันนี้เราจะมาพูดถึงจักรยานไทเทเนียมกันนะครับ เออเหนื่อยอะ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงนะครับก็ไทเทเนียมก็เป็นหนึ่งวัสดุที่ใช้ในการทำจักรยานได้นะครับ อย่างคันข้างหลังอย่างนี้คันนี้นะครับก็เป็น Lynskey Helix Titanium นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงสเปคของเจ้าจักรยานคันนี้นะครับเรามาดูภาพรวมของไทเทเนียมนะครับกับการทำจักรยานดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็นอกจากนั้นในช่วงท้ายเดี๋ยวจะมีเรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับชาว Bicycle Diary ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องของจักรยานไทเทเนียมก็อย่างแรกนะครับเรื่องของไทเทเนียมนะครับก็ไทเทเนียมก็เป็นแร่ธาตุจริงๆแล้วไม่ใช่แร่ธาตุหายากนะไทเทเนียมเป็นแร่ธาตุที่เรามีเยอะเป็นอันดับเก้าของจำนวนแร่ธาตุทั้งหมดเลยนะครับในหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นพวก ครีมกันแดดนะครับหรือว่าอย่างเช่นพวกในกระดาษนะครับเอาไว้ฟอกขาวนะเขาก็ต้องใช้พวกไทเทเนียมออกไซด์พวกนี้นะครับในการผลิตในการทำด้วยนะครับแล้วทำไมต้องเอาไทเทเนียมมาทำจักรยานถูกต้องนะครับไทเทเนียมมันไม่ได้หายากนะครับแต่ว่าความยากของมันก็คือการเอาเจ้าวัสดุเนี้ยนะครับมาฟอร์มเป็นไทเทเนียมอลลอยเพื่อที่จะมาทำจักรยานนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟอร์มเป็นไทเทเนียมเป็นท่อหรือว่า tube ไทเทเนียมนะครับหรือว่าการขึ้นรูปเป็นจักรยานนะครับขั้นตอนนี้ครับมากกว่าที่เป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับข้อดีของไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมเนี่ยมีความหนาแน่นกว่าอลูมิเนียมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและมีค่าความต้านทานนะครับที่เยอะกว่าอลูมิเนียมหลายเท่าเลยค่าค่าความต้านทานนะครับเขาก็หมายถึงว่า สมมุติเราจะงอนะครับเจ้าอลูมิเนียมนะครับถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเจ้าอลูมิเนียมก็จะหักโบะแต่ว่ากว่าไทเทเนียมนะครับงอมันกว่าที่มันจะหักนะครับมีค่าความต้านทานที่มากกว่าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่จะดีดกลับมาเหมือนเดิมในปริมาตรที่เท่ากันนะครับไทเทเนียมเนี่ยมันเบากว่าทั้งอลูมิเนียมแล้วก็เบากว่าทั้งเหล็กอีกด้วยครับแต่ต้องปอรอนิดนึงนะครับในปริมาตรที่เท่ากันนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอลูมิเนียมมันสามารถที่จะเอามาบีบอัดหรือว่า hydroform ได้ hydroform ก็คือการที่เอาท่ออลูมิเนียมเนี่ยนะครับมาขึ้นโมแล้วก็สามารถที่จะบีบให้เป็นทรงต่างๆนะครับซึ่งมันก็สามารถที่จะทำได้บางนะครับบางทีเนี่ยบางกว่าไทเทเนียมอีกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าไทเทเนียมมีข้อจำกัดในการที่จะผลิตพอสมควรนะครับเอาละครับเบื้องต้นแข็งกว่าเบากว่าแล้วก็สามารถที่จะคืนตัวได้ดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของไทเทเนียมครับแต่ไทเทเนียมนะครับก็จะมีข้อเสียซึ่งข้อเสียหลักๆนะครับก็อยู่ที่เรื่องของขั้นตอนในการผลิตมากกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากว่าจะได้ท่อไทเทเนียมขึ้นมานะครับมันใช้ขั้นตอนในการผลิตที่เยอะกว่ามากกว่านะครับนอกจากนั้นนะครับการที่จะเอาท่อไทเทเนียมนะครับมาทำเป็นจักรยานมันก็ต้องใช้ความสามารถที่มากกว่าด้วยซ้ำซึ่งท่อไทเทเนียมนะครับก็ไม่ได้มีแบบเกรดเดียวนะท่อไทเทเนียมหลักๆจะมีสองเกรดด้วยกันอย่างแรกนะครับก็จะเป็น สาม เอ แอล สองจุดห้า วี และอย่างที่สองนะครับก็คือ หก เอ แอล สี่ วี อ่ะใช่เลย ซึ่งคันนี้นะครับก็จะเป็น หก เอ แอล สี่ วี ความแตกต่างของทั้งสองอย่างนะครับก็คืออยู่ในเนื้อของวัสดุไทเทเนียมนั่นเองนะครับ หก เอ แอล ที่พูดถึงนะครับก็คือปริมาณของอลูมิเนียมที่อยู่ในไทเทเนียมนะครับซึ่งก็จะทำให้ตัวเหล็กเนี่ยเบากว่า และ สี่ วี นะครับก็คืออีกหนึ่งแร่ธาตุคือเวเนเดียมนะครับก็คือจะผสมอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นในรหัส หก นะครับอย่างเช่นใน Lynskey เนี่ยนะครับก็จะเป็นไทเทเนียมที่มีเรียกได้ว่าเกรดที่สูงกว่า หรือว่าเบากว่านั่นเองครับแต่เจ้าความเบาเนี่ยนะครับหรือว่าเกรดของไทเทเนียมที่สูงขึ้นมาก็ยิ่งทำยากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าการที่จะทำไทเทเนียมให้มาเป็นจักรยานนะครับมันจะต้องอาศัยเทคนิคหรือว่าขั้นตอนที่สูงกว่านะครับการเชื่อมต่างๆนะครับก็ไม่ได้ใช้เป็นเครื่องเชื่อมธรรมดาก็ต้องเป็นการเชื่อมที่เป็นไทเทเนียมโดยเฉพาะนะครับแล้วก็การตัดไทเทเนียมนะครับเวลาเอามาต่อชิ้นงานนะครับต้องแทบจะไม่เหลือ gap หรือว่าช่องว่างระหว่างรอยต่อเลยเพราะว่านั่นแหละครับเรื่องของความแข็งแรงมันจะมีผลมากเลยไทเทเนียมนะครับไม่สามารถที่จะ เหมือนเราเคยดูในหนังใช่ไหมครับอ่ะ เชื่อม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 ออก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 แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำ มันไม่สามารถทำได้นะครับการที่จะเชื่อมไทเทเนียมนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของความร้อนอย่างมากเลยไม่ให้เจ้าไทเทเนียมนะครับเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิรวดเร็วจนเกินไปเชื่อมเสร็จปั๊บก็ต้องรอนะครับจนกว่าจะเชื่อมอีกจุดหนึ่งได้นะครับต้องมีการเชื่อมรอบแรกด้านในแล้วก็มีเชื่อมรอบสองนะครับขั้นตอนในการเชื่อมเนี่ยค่อนข้างจะยากเลยเอาละครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงเจ้า Helix คันนี้นะครับเรามาสรุปไทเทเนียมกันนิดนึงดีกว่านะครับไทเทเนียม เบากว่านะครับเบากว่าอลูมิเนียมในปริมาตรที่เท่ากันแล้วก็เบากว่าเหล็กนะครับแข็งกว่าอลูมิเนียมและเหล็กมีการให้ตัวสูงหรือว่าบางคนเขาบอกว่านิ่มนวลนะครับทนทาน ไม่เป็นสนิมนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะสวยงามนะครับเพราะว่าเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งเลยแล้วก็นะครับข้อดีสุดท้ายเลยเขาบอกว่าไทเทเนียมคือ your last bike นะครับฝรั่งเขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเพราะว่าไทเทเนียมนะครับมันอมตะนะครับก็คือซื้อโมเดลนี้นะครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับอีกห้าปีสิบปีข้างหน้ามันก็ยังมีความเป็นไทเทเนียมมันก็ยังมีความคลาสสิกอยู่นะครับมันก็ไม่ต้องมานั่งแบบเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโมเดลใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับซื้อครั้งเดียวแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นอมตะอยู่ได้ยาวนานเลยนะครับและนั่นนะครับก็คือข้อดีข้อเสียของไทเทเนียมนะครับเอาเรามาดูในเรื่องของแบรนด์ Lynskey ดีกว่านะครับว่าเขาคือใครยังไง Lynskey ยู เอส เอ นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าอยู่ที่อเมริกาที่รัฐเทนเนสซีนะครับซึ่งเขาก็เริ่มต้นมาจากการหนึ่งในสมาชิก Lynskey นะครับเดวิด Lynskey เขาก็เป็นนักวิ่งมาราธอนมาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากที่แข่งขันวิ่งมาราธอนอะไรต่างๆนานานะครับสุดท้ายแล้วนะครับเขามีปัญหาเรื่องหัวเข่าแล้วก็หมอก็แนะนำว่าให้หยุดวิ่งนะครับเขาก็เลยหันมาขี่จักรยานแทนแล้วก็ background ครอบครัวของ Lynskey นะครับเขาเป็นโรงงานเหล็กนะครับซึ่งเขาก็ specialize ในเรื่องเกี่ยวกับเหล็กหายากต่างๆอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะมา ผลิตจักรยานของเขาเองเลยนะครับเขาก็ค่อยๆเขาก็เริ่มจากการเอาไทเทเนียมนะครับที่เขารู้อยู่แล้วว่าเบาเนี่ยมามาต่อเป็นรูปร่างเป็นจักรยานนะครับแล้วก็ใช้ปรับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆสุดท้ายนะครับใช้ไปแล้วก็มีหลายคนอยากได้นะครับก็เริ่มค่อยๆมีชื่อเสียงในการผลิตจักรยานไทเทเนียมขึ้นเรื่อยๆนะครับผลิตให้กับกว่า ยี่สิบ แบรนด์เลยทีเดียว สุดท้ายเขามาเปิดเป็นแบรนด์ของเขาเอง ชื่อว่า Light Speed คุ้นๆใช่ไหมครับ ซึ่งแบรนด์นี้ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าต่อมานะครับ ทางครอบครัว Lynskey เขาก็ได้ขายแบรนด์ Light Speed ไป แต่ว่าหลังจากที่นั่งมึนๆงงๆนะครับ ความรักในจักรยานยังมีอยู่ ก็เลยผลิตแบรนด์ของตัวเองซะเลยนะครับ เป็นแบรนด์ Lynskey อย่างที่เราเห็นปัจจุบันนะครับ ก็เป็นแบรนด์ครอบครัวซึ่งผลิตแล้วก็ specialize ในเรื่องเกี่ยวกับจักรยานไทเทเนียมโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งถ้าไปดูในเว็บไซต์ของ Lynskey นะครับ ก็สามารถที่จะ customize สามารถที่จะเลือกนะครับรูปร่างของจักรยานของเรานะครับตามที่เราต้องการได้เลย อย่างเช่นตัวโลโก้ต่างๆนะครับ สามารถที่จะ anodize เป็นสีต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับ หรือว่านะครับสีที่เป็นสีของไทเทเนียมสามารถที่จะเลือกเป็นสี Industry Look หรือว่าเป็น Brush Finish นะครับ เป็นไทเทเนียมแบบด้านแบบเงาเงามากแล้วแต่เราเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เอาล่ะ เรามาพูดถึงคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้ก็คือ Helix นะครับของ Lynskey คำว่า Helix ก็คือเป็นรูปทรงที่บิดแบบนี้แหละครับ จุดเด่นของคันนี้ก็อย่างที่ชื่อบอกเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ใช้ระบบ Helix นะครับ หรือว่าถ้าพูดถึงแบรนด์ Lynskey แล้วนะครับ รุ่นนี้ครับก็จะเป็นรุ่นไฮไลท์ของเขาเลย เพราะว่าจะมีแบบนี้นะครับ ยี่ห้อเดียวแบรนด์เดียวในโลกเลยนะครับ ที่เขาสามารถที่จะบิดไทเทเนียมให้เป็นรูป Helix แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งข้อดีของ Helix นะครับก็คือยังคงคุณสมบัติของในเรื่องไทเทเนียมนะครับ การให้ตัวต่างๆนะครับ แต่ว่าเพิ่มในเรื่องเกี่ยวกับความ stiff เข้าไป แต่มุมมองผมนะครับก็คือสาเหตุที่เรียกได้ว่าชอบรุ่นนี้นะครับ Helix เพราะว่ามันคือไอคอนของ Lynskey เลยนะครับ ยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาไม่มีการบิดแบบนี้ มันเป็นเหมือนงานศิลปะมากกว่านะครับ อืมซึ่งพูดถึงคันนี้นะครับก็ขี่มาได้ประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับ ชอบมากเลยเพราะว่า feeling ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดีนะครับ เวลาโยกเวลาพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันค่อนที่จะตอบสนองได้ดี รวมถึงนะครับจุดเด่นที่ผมชอบคันนี้นะครับก็คือเรื่องของการขึ้นเขานะครับ เวลาที่ขึ้นมาโยกแล้วนะครับมันให้ feeling ที่ติดเท้าดีมากเลยนะครับ แต่ว่านะครับเขาบอกว่าไทเทเนียมนั้นมันมีความนุ่มนวลนะครับ ความรู้สึกของผมนะครับมันอยู่ที่รูปทรงของจักรยานมากกว่านะครับคันนี้อาจจะไม่ได้ดีไซน์เรื่องเกี่ยวกับความนุ่มนวลเหมือนรุ่นที่เป็นรุ่นรุ่น Audax นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับความสนุกสนานการตอบสนองที่ดีมากกว่า แต่ที่แน่ๆถ้าเกิดว่าได้ขี่จักรยานที่เป็นไทเทเนียมนะครับความรู้สึกเนี่ย ต้องบอกว่า บอกไม่ถูกจริงๆนะครับ มันมีความแน่นที่คล้ายๆกับเหล็ก แต่ว่าค่อนข้างที่จะ stiff เหมือนกับคาร์บอนนะครับ แต่ว่านั่นคือความรู้สึกนะครับ ผมว่าความรู้สึกนะครับมันก็อาจจะมาจากหลายองค์ประกอบด้วยกัน อย่างเช่น เรื่องของเสียงเรื่องของอะไรที่ประกอบกันนะครับทำให้เรารู้สึกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรู้สึกนะครับมันอาจจะวัดเป็นตัวเลขได้ยากนะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของการเลือกจักรยานของเรา แล้วก็ความสนุกในการขี่มากกว่าทำไมถึงต้องเป็น คันนี้แหละครับ ก็คันนี้นะครับต้องบอกว่าได้มาเป็นดีลพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันตกรุ่นตกปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวโชว์ เพราะฉะนั้นก็ราคาก็จะไม่โหดร้ายด้วยนะครับ โดยเฉพาะแบรนด์ของ Lynskey นะครับ ราคาเขาก็จะไม่ได้สูงเหมือนกับยี่ห้ออื่น อย่างเช่นพวก Seven หรือ Moods นะครับ ราคาเนี่ย ปาดเหงื่อเลยนะครับ แต่ว่าอย่าง Lynskey นะครับ ราคาก็ไม่ได้โหดมากนะครับ แล้ววันนี้อย่างที่บอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ เพราะว่าใน Lynskey ที่เป็นตระกูล Rim Brake นะครับเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเหลือไม่ทุกไซส์ไม่ทุกสีนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ทางแท็บกรุ๊ปไว้ให้นะครับ แล้วก็สามารถโทรไปพูดคุยแล้วก็ติดต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเหลือไม่ครบทุกไซส์นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับชาว Bicycle Diary นะครับใครที่อยากจะ swap หรือว่าเปลี่ยนอะไหล่นะครับ หรือว่า fitting นะครับเขาก็จะดูแลให้พิเศษฟรีสำหรับชาว Bicycle Diary เมื่อซื้อ Lynskey นะครับผมก็รุ่นที่ยังเหลืออยู่นะครับตัว อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นปีเก่านะครับ เพราะเป็น rim brake นะครับก็จะเป็นตัวค่อนข้างที่จะเริ่มต้นของ Lynskey นะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นหกพัน นะครับแล้วแต่ว่าเอา ซางเป็นอลูมิเนียมหรือว่าคาร์บอนไซส์ที่เหลือนะครับก็ S ห้า คัน M คันเดียว L สอง คันนะครับเรื่องของไซส์นะครับบางทีเราไปดูchart size ในเว็บไซต์แล้วนะครับเราอาจจะไปขี่ไซส์หนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างเอเชียอย่างเราบางทีอาจจะต้อง under size ลงมาสักไซส์หนึ่งนะครับอย่างเช่นผมสูงเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผมยังขี่แค่ไซส์ S เลย เพราะฉะนั้นลองดู size chart ในเว็บไซต์ก็ได้ครับแล้วก็ลองลงมาสักหนึ่งไซส์นะครับรุ่น Sportive นะครับ รุ่นนี้นะครับก็เหลือไซส์ S คันเดียวเท่านั้นนะครับราคา ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วก็ต่อไปนะครับรุ่น Legacy ครบรอบ สามสิบ ปี รุ่นนี้ แนะนำเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของ Lynskey นะครับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆค่อนข้างจะ Limited Edition นะครับก็จะเหลือเฟรม เอ็กซ์ เอส นะครับสองเฟรมแล้วก็เฟรม S หนึ่งเฟรมนะครับราคาก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน กับ ห้าหมื่น สำหรับชาวนักสะสมก็น่าสนใจนะครับสำหรับตัวครบรอบ สามสิบ ปี อันนี้ตัวครบรอบ สามสิบ ปีก็จะเป็นรูปทรงแบบว่าดั้งเดิมเหมือนสมัยรุ่นแรก ๆ ที่ผลิตออกมา ต่อมานะครับเรามาดูในตระกูล Helix นะครับ Helix ก็คือรุ่นที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะมี Helix Sport แล้วก็ Helix Pro นะครับ ราคานะครับก็อยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัว Helix Sport นะครับราคาก็จะอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัว Helix Pro เนี่ยก็จะอยู่ที่ หกหมื่น แปดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ยังจะมีรุ่น อาร์ สี่หกศูนย์ นะครับ อาร์ สี่หกศูนย์ ถ้าเป็นโมเดลของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะเป็น อาร์ ห้าร้อย นะครับ ลองไปเทียบเคียงกันได้ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ห้าร้อย บาทครับผม เรื่องของ frameset นะครับก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ อาจจะมีแค่โมเดลละประมาณ สามถึงห้า frameset นะครับ ก็ลองโทรเข้าไปปรึกษาแล้วก็ลองสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยได้ว่าไซส์ของเรานะครับสูงประมาณเท่านี้ inseam ประมาณเท่านี้ ควรที่จะใช้ประมาณไซส์ไหนนะครับ ลองปรึกษาเขาได้นะครับ ก็อย่าลืมใช้โค้ดนะครับ Bicycle Diary หรือว่าบอกทางร้านก็ได้นะครับว่าได้ยินข่าวจากทาง Bicycle Diary นะครับเขาก็จะมีเรียกว่าของแถมพิเศษนะครับ อาจจะเป็นถ้วยคอนะครับ แล้วก็อาจจะสลับอะไหล่ fitting ฟรีอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับว่าอยากจะได้โปรโมชั่นเป็นแถมอะไรนะครับสำหรับเจฟนะครับเจอดีลดีๆแบบนี้ก็พยายามที่จะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยากได้รถเสือหมอบ Aero ซิ่งซิ่งสักคันหนึ่งนะครับ ในตระกูล Disc Brake เพราะฉะนั้นอะไหล่เก่าๆนะครับใช้กันไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ ไม่ว่าจะเป็นล้อ ไม่ว่าจะเป็น groupset ใช้กันไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเซฟก็โยกอะไหล่ทุกอย่างนะครับมาใส่เจ้าคันนี้นะเราก็มีจักรยานสนุกๆใช้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวจะมารีวิวแบบละเอียดกว่านี้ให้ฟังก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำมาคร่าวๆยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ ตอนนี้ก็เซ็ตนะครับค่อนข้างที่จะลงตัวพอสมควรแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวจะมาไล่เบานิดๆหน่อยๆ ปัจจุบันนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลกรัม ก็ไม่หนักไม่เบานะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับรถไทเทเนียม ไล่ลงไปถึงสักเลขหกได้ไหม เอาล่ะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชื่นชอบเนื้อหาที่เอามาฝากกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากจะให้ทำรีวิวแบบละเอียดสำหรับคันนี้นะครับ ว่าใช้ groupset อะไรอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ลองพิมพ์บอกกันมาแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเยอะๆ เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ฟังแล้วกัน หวังว่าเพื่อนๆคงจะชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ วันนี้ก็แวะมาป้ายยากันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ไปก่อนครับ วันต่อไป สวัสดีครับ